ตายเบิด
ยายเก็บผัก เก็บหอมไปกิน กำลังเป็นดอก
บ่ฮดให้เลยน่ะ สวนน่ะน่ะ
ลูกชาย ยายบ่รดสวนให้ ยายไปปีใหม่มา
อืม ให้
งามบ่งาม
งามบ่
ไม่อย่างก็มองนี่มันเบิ่ง
ใส่ฝุ่น อั่น เอาขี้ควายมาใส่ ปุ๋ยคอกมาใส่ กำลังเป็นดอก ก็เด็ดผัดได้แล้วดอกมัน ยังบ่หลาย เดี๋ยวให้ดอกพวกนั้นบานก่อน
พอแล้วบ่ผักบุ้งหั่น ตัวน้อยแท้
เก็บ
กินบ่หมดสองคาบไปกินบ่หมดเอาผู้เดียว
เก็บผัด ยายรด
ตัวนั่นก็คือกันบ่ฮดให้เลย
สิเอาหยังกับผู้ชาย
ไปเอาไปบ่ได้เลยเบิ่งนี่แห้งคักแห้งแน่
แตงกวาคุณยาย เก็บแตงกวาไปกิน ว้าว ถั่ว คลองน้ำ เอาบัวมาใส่ สิติดให้บ่บุ บัว เป็นตารอดอยู่ดอกมั้ง บัวน้ำ แหนงหน่อไม้ แหนงหน่อกิมซุง คลองน้ำมีแต่หญ้า คันล้อมต้นบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม ยาย บ้านสวน ถั่วกำลังท้าวเครือ บวบกำลังเป็น กำลังเป็นหมาก บวบ บวบงามงาม
ครับบ่แล้วว่ามันแล้วไปทางนี้
หอม
ห่วงเบิด
ผักบุ้งจีน บ่ติดบ่ หล่นเบิด
พอแล้วหน่วยอยู่นี่บดห่วงเบิดนี่
หากะ อั่น จ่อหมาก ทันได้ติดมั้ง
อันนั้นแห้งจนบ่เว้าผักหอมคือต้นนี้นะ
ผักบุ้งจีน
บ่มาหดให้จักเที่ยเลย
หอมคุณยายงามงาม หอม ต้น ต้นบักใหญ่หนึ่ง
กันบ่หด
ต้น เบิ่ง เป็นหัวแล้ว เด็ดใบมันกินตลอด
เป็นคนอิหยังบ่